โอเคครับสำหรับการทำหมัดของอาคาสะนะครับก็คือหมัดอันนี้คุณผู้ชม เป็นหมัดของอาคาสะนะครับเรียกว่า Fighting Style ก็ว่าได้นะเฮ้ยน้องๆพี่มีร้านแนะนำนี่เลยร้าน Devil Noob Shop ร้านนี้มีบริการเติม Robux rate สุดคุ้มพร้อมทั้ง gift game pass หลากหลาย map รับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox อีกด้วยและยังไม่หมดแค่นี้มี ID ไก่ตัน Blox Fruits ขายด้วยนะอย่าลืมไปใช้บริการได้นะครับต้อนรับวันฮาโลวีน ezcry Store ลดราคา ID ไก่ตัน Blox Fruits ทั้งร้านราคาเริ่มต้นแค่35 บาทเท่านั้นโคตรถูกเลยครับพี่น้องไม่ใช้บริการคงไม่ได้แล้วครับลิงก์ด้านล่างเลยนะก็คือถ้าเราจะเล่นมนต์อสูรของอาคาสะนะครับ Shockwave เราจะต้องมีหมัดอันนี้ก่อนนะครับฉะนั้นวิธีทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคุณผู้ชมให้เรานะครับไปที่ NPC Teleport หรือว่าถ้าเรามีแผนที่นะครับให้เราไปที่เมืองตรงนี้คุณผู้ชม Village 2นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะหาม้า teleport ไปดีกว่านะครับเพราะว่าขี้เกียจเดินมันน่าจะไกลอยู่นะคุณผู้ชมไปเราไป Village 2กันดีกว่านะครับพวกม้า teleport เนี่ยก็หาตาม map ได้เลยนะครับแล้วก็ปลดล็อก waypoint เรียบร้อยไปที่ Village 2ได้เลยนะครับเราจะต้องใช้เงินด้วยนะครับ 7,000 เวนนะในการทำนะมาคุยกับ NPC ตัวนี้ครับเขาก็จะถามเราว่าต้องการที่จะเรียนจริงๆหรอนี่เขาบอกว่าเราจะต้องนะครับใช้เงิน 7,000 เวนนะครับไม่แน่ใจว่าจำกัดเลเวลหรือเปล่านะครับถ้าจำกัดเลเวลยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพิมพ์บอกไว้บนจอแล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าพี่เองก็ไม่แน่ใจนะพี่มาตอนเลเวล100แล้วนะครับถ้าทำไม่ได้ก็น่าจะจำกัดเลเวลนะครับถ้าเงื่อนไขมันครบอยู่แล้วนะก็กดชัวร์ไปเลยครับคืนนี้พี่ทำไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับคือเมื่อเรารับ quest มาจากโซเรียลเทรนเนอร์แล้วนะคุณผู้ชมเราจะได้ quest มา3 quest นะครับ quest แรกก็คือให้เราไปหาสมุดนะครับหาสมุดที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ Frozen Lake นะครับวิธีไปเร็วที่สุดนะครับก็คือ teleport เหมือนเดิมครับปลดล็อกไว้หมดนะ teleport ไปเลยครับจะมีม้าอยู่ด้านล่างนี้นะครับไปที่ Frozen Lake นะครับแล้วให้เรานะครับดำน้ำลงมาด้านล่างนะคุณผู้ชมมันจะอยู่ด้านล่างนะครับจะเป็นหนังสือนะครับลงดูด้านล่างนะคุณผู้ชมในน้ำนี้แหละคุณผู้ชมดูเองนะคือพี่เองก็จำไม่ได้แล้วนะครับว่าในน้ำตรงไหนแต่เอาจริงนะคือรับ quest มาแล้วเนี่ยมันจะมีบอกจุดให้อยู่แล้วนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะคุณผู้ชมฉะนั้นเนี่ยทำตาม quest ไปได้เลยนะครับและ quest ที่2เนี่ยก็คือทำ damage สะสมนะครับ 20,000 damage ก็คือสะสม damage ไปเรื่อยๆนะครับกับการฆ่ามอนใน map นะครับทั่วไปเลยให้ครบ 20,000 damage นะครับ quest ที่2ก็จะสำเร็จ quest ที่3นะครับให้ฆ่าบอสอาคาสะนะครับแค่นั้นคุณผู้ชมก็จะได้หมัดโซเรียวนะครับ เผื่อใครไปไม่ถูกนะครับอาคาสะ cave นะครับอาคาสะจะเกิดทุกๆ15นาทีนะเดี๋ยวพี่พาไปดูก่อนละกันนะคุณผู้ชมเกิดทุก15นาทีนะครับเนี่ยจะเกิดแล้วเนี่ยตีไปเลยคุณผู้ชมพยายามทำ damage ให้ได้นะครับถ้าเป็นไม่ได้นะทำ damage นะครับสักนิดสักหน่อยก็ยังดี เท่าไหร่ก็ได้ครับแต่ว่าพยายามทำ damage นะคุณผู้ชมโอเคอันนี้พี่ทำ damage ไป 9% แล้วนะครับถือว่าโอเคแล้วเอาจริงโอ้โหแล้วคือบอสยังโหดคุณผู้ชมเอาจริงนะการตีอาคาสะให้แบบง่ายๆนะครับพยายามซื้อเซิร์ฟวีนะซื้อเซิร์ฟวีนะครับที่มันยากเพราะว่าคนมันเยอะนี่แหละแล้วมันตีใส่นวลเองนะครับคือการที่เราฆ่าบอสอาคาสะนะครับไม่ใช่แค่เสร็จ quest หมัดนะเรามีโอกาสที่จะได้ skill นี้ด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆต้อง mastery 60 ก่อนก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ สุ่มพลังอสูรกันดีกว่านะครับ จะอยู่ที่ cave 1นะครับ มาตามพี่ได้เลยนะ มาที่ม้านี่แหละคุณผู้ชมแล้วก็ไปที่ cave 1นะครับ นี่เลย มา cave 1แล้วก็มาสุ่มที่หมอนี่เลยนะครับ Demon Art Spin คุณผู้ชม ถ้าสุ่มได้ Shockwave เหมือนพี่ก็คือเป็นพลังอาคาสะนะครับ skill ของอาคาสะตอนนี้ที่พี่มีนะ ยังไม่มี skill สุดท้ายนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ มี skill ตัว Z X C V B นะครับ เดี๋ยวพี่จะใช้ดูนะ ว่า skill เป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูดีกว่า ถือว่ารีวิวไปในตัวแล้วกันนะครับ skill ตัว Z นะครับจะชื่อว่า Air Try นะ Air Try เนี่ยประมาณนี้คุณผู้ชม เป็นการชาร์จบนท้องฟ้านะครับ แล้วก็ยิงลูกพลังออกไปนะปึ๊บแบบนี้เอาจริง skill นี้เนี่ยข้อเสียหลักๆ เลยก็คือเล่นยากครับเล่นยากมากต่อ combo ยากประมาณนึงเลยนะครับคือมอนต้องติดพื้นอ่ะมันต้องตกกระทบนะครับถึงจะใช้โดน ฉะนั้นก็ใช้ combo กับ skill ตัว X นะครับ skill ตัว X ประมาณนี้คุณผู้ชม เป็น skill ชาร์จพลังแล้วก็ต่อยหมัดรัวๆนะครับประมาณนี้ต่อยแล้วมอนกระเด็นนะครับคุณผู้ชมตามนั้นเลยนะครับ skill ต่อไปครับชื่อว่า Cloud Splitter นะครับ skill นี้ skill ตัว C ครับ นี่เป็น skill เตะคุณผู้ชมเห็นไหมปึ๊บประมาณนี้นะครับเป็น skill เตะนะ skill ต่อไป skill ตัว V นะครับ Explosive Fury นะครับ skill นี้ เป็นการวิ่งไปนะครับแล้วก็ต่อยปุ๊บปุ๊บประมาณนี้คุณผู้ชมวิ่งเข้าไปแล้วก็ต่อยคือ skill นี้เนี่ย skill ตัว V เล่นยากนะครับ <laughs> แอบเล่นยากมากๆเลยคุณผู้ชม เพราะว่ามันวิ่งแล้วบางทีมันเลย บางทีมันเกินบางทีมันไม่โดนนะครับแล้วก็คือโดนเคาน์เตอร์ง่ายมากๆครับ skill ต่อไปครับ skill ตัว B นะฮะเป็น skill สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี skill level 60นะครับก็จะเป็น skill นี้คุณผู้ชมนี่ครับ ปึ๊บแล้วก็ระเบิดประมาณนี้คือเป็น skill เปิดที่ดีนะครับ เปิดแล้วติด stun มอนกระเด็นนะครับ คือประมาณนี้แหละสำหรับพลังมวลอสูรของอากาสะนะครับคุณผู้ชม ถือว่าเก่งไหมสำหรับพี่นะ พี่ว่า PVP เก่งนะครับ แต่ว่าฟาร์มมอนเอาดีก็คือ มันก็ฟาร์มยากอะ่ะ ไม่แน่ใจว่ามันจะแบบเก่งกว่านี้หรือเปล่านะ ถ้าเราได้ skill level 60 มานะ พี่ว่ามันน่าจะเก่งกว่านี้คุณผู้ชม ถ้าเราได้ skill level 60 มานะครับ แต่ว่ามันยังไม่ drop เลยครับ โอกาส drop 10%พี่ตีไปแล้ว 1 ตัวไม่ drop นะครับ อากาสะไม่ใช่ safe zone คุณผู้ชม ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการทำหมัดของอากาสะนะครับ หมัดชื่ออะไรแล้วไม่รู้นะครับ คือพี่ลืมแล้ว ความจำ5วิเท่านั้นเองนะครับ
On me, babe. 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 I wanna make you feel good.